สลานี่แหละ
บ่หันตั้งไว้ตรงนั้นน่ะสมมุติว่านางน้อยบ่อยู่ก็เขาก็เออ
อืม แม่แม่บุญทวีบอกข้อยตั้งแต่อัน
บ่เฮาได้ยินแต่เว้าอยู่
แม่นตั้งแต่น้ำทันได้เบิดเพิ่นบอกมื้อที่ว่าน้องว่าบ่อยากสิเมืออยู่นำเจ้าเนาะ
แม่น
เพิ่นเลยบอกว่าให้ลุงน้อยไปเอาโลดแล้วว่าน้ำมาใช้บัดนี้น้องเพิ่นบ่อยู่ก็เลยว่าหยุดไว้หั้นก่อนน้องสิอยู่นะ
แบบว่า
บัดนี้ฟังมาน้องบ่อยู่
มันแบบแม่นเป้าปิ้นไปปิ้นมาเนาะ
อืม อันนี้เพิ่นบอกเราแต่โดนแต่ว่าน้องเพิ่น
แนวนั้นแหละพอดีที่เจ้าเจ็บหัวได้
อืม นั่นแหละ
มาอยู่นำไผก็แบบนั้นมื้อเดียวเนาะหนี้
เด้ บ่ได้โทษน้องมันดอกโทษเฮาเองนี่แหละ ที่ปล่อยวางบ่ได้
กราบสบายดีเด้อสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนเฮาว่า เอฟ ซี ทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยและก็ต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวบุญมาบ้านเฮาคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อเนาะอ่ามื้อนี้ก็มีโอกาสแวะเข้ามาโนนกกกะทันเนาะบุญก็สิแวะมาเยี่ยมทางลุงน้อยเพิ่นเห็นทางแม่บุญทวีว่าให้ลุงน้อยมาเอาทางขอโทรใส่ทางเออสาวบุญเมื่อวานนี่ก็บอกทางแม่เพิ่นว่าให้โลดแม่เอ้ยบ่เป็นหยังดอกว่าให้ลุงเพิ่นโลดมื้อนี้ก็เลยสิมาแวะมาเยี่ยมทางลุงน้อยซะก่อนเนาะก่อนอื่นก็พุ่นละสิทางบ่าวเท่ก็อยู่นี่แล้วก็สิถามทางบ่าวเท่เพิ่นนำเป็นจั่งใดอาการเพิ่นเนาะตั้งแต่นั้นก็บ่ได้พ้อกันกับบ่าวเท่เลยอ่ะสิพาเข้าหาบ่าวเท่แล้วก็สิไปหาทางลุงน้อยก่อนอื่นก็ขอขอบคุญขอบคุณไปทางแม่บุญทวีเด้อเนาะที่ไว้วางใจลูกให้เป็นสะพานบุญให้ซื้อทางให้น้องน้อยแต่ว่าน้องน้อยเพิ่นถือว่านั่นก็เลยทางแม่เพิ่นมอบให้ทางลุงน้อยต่อเนาะอาจังใดก็ถ้าว่าคลิปนี้เฮาเว้าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเด้อเนาะให้เบิดสุขุสุคนขอโทษขออภัยทางผู้ใหญ่ใจดีก็ขอโทษขออภัยไปเบิดสุขุสุคนเนาะถ้าว่าเว้าผิดพลาดประการใดก็ได้อ่ะจังใดก็สิเข้าไปเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะไปะบัดนี้สิเข้าไปซะก่อนมื้อนี้มีโอกาสสร้างบ่มาทางเฮือนน้องเมย์ก็เลยออกมาทางนี้เนาะอยากมาเยี่ยมทางลุงน้อยแน่แล้วก็มาเบิ่งว่าเพิ่นหามทางมาแล้วบ่จังใดเนาะอ่ะบาดนี้เนาะมาฮอดโนนกกมะกะทันเดี๋ยวไปเห็นตูบเฮือนลุงน้อยหันมาทางนี้ผัดเห็นทางบ่าวเท่เพิ่นอ่ะสบายดีเด้อทางบ่าวเท่
สบายดีเด้อ
สายเป็นแนวใดอันนี้บ่รถเจ้านะ
แม่น
โอ้
กะแตกแล้วนี่น่ะ
แตกบ่บ่าวเท่
แตกเลยหน้าตามัน
<laughs> โอ้
เห็นบ่
แตกเลยเฮ็ดจะได้บ่ได้ซ่อมบ่จ๊ะ
มันแพงซะบุญ
แพงบ่เจ้าถามแล้ว
พอดีเบิดห้าพันกว่า
คันสมมุติสอบนี่
แม่น เพราะว่า
บ่ไปถามแล้ว
อ่า ถามอยู่ศูนย์มันเดะ
โอ้
อ่า เพิ่น เพิ่นไล่เป็นชิ้นเป็นชิ้นนะ
โอ้พบแม่นได้เพราะว่ามันแพงบ่เท่เอ้ย
จุดหนักสุดคือตัวนี้
แม่นตามัน
แม่น แล้วก็ตัวนี้
แม่นๆ
ตัวนี้คือพันกว่า
อ่ะ โอ้
เบิดหลายอยู่ มัน เพราะมันแตก
ได้ได้เงินก่อนจังว่ากันดีแล้วคนยังบ่เป็นหยัง
แม่น
คันคนเป็นแฮ่งซ่อมบ่ได้
คนก็เกือบไปคนก็ได้
เป็นจั่งใดเฮ้ยมาอยู่ห่มพี่
<laughs> คนก็เกือบไปแล้วคนก็เนาะ
<laughs> เป็นจั่งใด คันบ่ค่าเกือบเรียบร้อย
แม่น พอด
โอ้
ี สิช่วยจั่งใดพี่น้องมันเด้
เออๆๆโดยบ่เป็นหยังเบิ่งหา
บาดมันอันนี้แหละกับต้นโตเรานี่
อืม
คอนี่ก็อวยบ่ได้ตอนนี้ก็ยังนั่นอยู่
ก็ เป็นจั่งใดเคล็ดอยู่บ่ตอนนี้ก็
แม่นครับแบบอวยคือแบบ <chuckles> ง่วงเบิดโตเลย
อ๋อเจ้าบ่ได้ไปเป่านำบ่ประเทศ
บ่ มีแต่ อ่า กินยาโดยที่ว่าหมอเพิ่นวางให้
อ๋อ
เพิ่นฉีดให้แล้วก็ฉีดยานำบ้านนำ
อ๋อๆตามธรรมชาติบ้านเฮานี่เพิ่นสิมักเป่านำใดเป่าให้หมอเพิ่นจอดให้ว่าซี้
แล้วก็ อืม อือ ๆ
เจ้าสิดุไปบ่ข้อยสิบอกบ่อนเป่า
อยู่ไส
เฮาใส่เพิ่นเทื่อละสิบพันกีบ
เออ
เฮาเอาสิมีเทียนคู่หนึ่งดอกไม้คู่หนึ่ง
บ่
แล้วก็เงินสิบพัน
อืม
น้ำมันงาแก้วหนึ่งถือไปนำบ้านเฮานี่แหล้วเฮือนพ่อเฒ่าทีเด้บ้านเฮานี่ทางออกนี่
ไกลบ่ ไกลแท้บ่ เออ เออ
เฒ่าคูนี่ จักละว่าไอ้ตรงข้ามนี่เด้ที่ว่าทางออกบ้านเฮาเจ้าจักบ่เฮือนสาวพิน
บ่ สาวพิมพ์
สาวพินบ้านเฮานี่แหละ
พินเออ พินนั่นน่ะบ่
แม่นเฮือนเฒ่าทีนี่
รู้ ๆ อา รู้
เจ้าเอาน้ำมันนาไปกระปุกหนึ่งกระปุกน้อยๆเพิ่นสิซื้อมันตลาดซิโนเฮาประมาณสิบพันกีบแหละ
อืม
แล้วเฮาสิใส่เพิ่นหาเพิ่นเป่าให้จักสองสามเทื่อเฮาไปเฮาก็ใส่เพิ่นสิบพันสิบพันเฮาไปไปมันสิเบาขึ้นนะ
อืม อืม
เราสิเป็นแบบจอดแบบอันอันนี้นะแม่นแต่กระดูก
แบบรักษาแบบอันนี้แบบธรรมชาติ
กระดูกหักกะเพิ่นจอดยังต่อกันเด้
ได้ได้ เออ
แม่น
แล้วข้อยสิไปเป่าหยังเห็นบ่มันเขียวบ่อนนี่
อื
มันขึ้นนำหลังเห็นบ่
ม นั่นแหละ
ตอนแรกแรก
เจ้าเจ้าได้น้ำมันงาแล้วเพิ่นสิใส่ให้เจ้าเจ้ามาทาใส่บ่อนที่มันช้ำน่ะ
อืม ๆ อยู่บ้านเรานี่เนาะ
บ้านเฮาดีแล้วบ่เท่เอ้ยนี่ข่อยแนะนำแบบว่าเจ้ามาเฮือนแหละเฮาทาใส่ข่อยสังเกตเนาะอันนี้พิสูจน์ได้นี่แบบว่า
อืม
ไก่ข่อยเนาะ
โดย
ไอ้เขายิงหมักทุนใส่ขามันหักบ่เท่มันจนไกวต้องเร่งต้องเร่งเด้มื้อนี้ลองให้เราเป่าเราเฮียนมุนใหม่เด้
บ่ เออ
ติดเซย
บ่ เจ้าก็ให้เลาเอาไก่ไปให้เลาเป่าเบิ่งบัดนี้
แม่น
ติดเฉย เออ
แล้วก็ให้เราเอาน้ำมันงาหั้นแหละแบบว่าก็หลายคนอยู่ได้เซานำเราน่ะแต่ว่าถ้าตั้งค่ายนี่มันสิแพงอันนี้เฮาไปเป่าแบบเฮามีน้ำใจแล้วเฮาใส่ให้เพิ่นสิบพัน
อืม
ยี่สิบพันกับเทียนคู่หนึ่งดอกไม้คู่หนึ่ง
แบบแบบว่า เราศรัทธานะเนาะ
แม่นแล้วก็น้ำมันงาที่สำคัญเราอยากได้น้ำมันงาแหละหม้องที่ว่าเป่าแล้วเพิ่นสิทาให้แล้วเพิ่นสิเป่าแล้วมันสิซึมเข้าไป
อืม อืม
ช่วยกันหลายทางว่าซั่นซะว่าเท่เอ้ย
โดย
เจ้าสิได้เจ้าสิปิ้นหลังใส่เจ้าเจ็บหม้องใดแล้วเจ้าก็ปิ้นใส่เพิ่นเพิ่นสิเป่าให้
คือช่วง แบบช่วงอิหยังช่วงหยังเนี่ยมันช่วย
แม่นเจ้านอนนี่เพิ่นเป่าให้โลดค่ะเพิ่นสิเอาน้ำมันงาทาเพิ่นก็สิเป่าเข้าไปให้เจ้า
เออ อืม
จะลองเบิ่งเด้อจักสองสามเทื่อ
โดย แล้วสิไปลองเบิ่ง
รู้ไปโลดข้อยคิดว่าดีได้แบบยาเจ้าก็กินตัวนี้เจ้าก็เพราะว่ามันเจ้ามันสิช้ำทางในเด้
โดย แม่นๆก็
ยาก็กินช่วยกัน
ก็คือบ่จักแนวเฮ็ดเนาะ เพิ่นก็เอาแบบเอาไปย่างไฟย่างหยังมันก็ทรมานแหน่ตัวนี้
โดย บ่ได้เอาขี้มาขาวย่างบ่
ก็ย่างเท่านั้นแหละ <laughs>
เนาะ
มันก็สิทรมานแหน่มันร้อนเด้
โอ้ หอมอยู่บ่บ้านไอ้ที่เฮือนใกล้ข่อยแล้วก็ย่างคือกันบ่าวเท่เอ้ย
บ่ เออ
แม่นอันนี้เว้าตรงๆเลยเนาะ
แต่นี่มันเป็นอ่าแบบเพิ่นรักษาแบบข้าวโบราณโบราณบ่
แม่นอันนี้เพิ่นเป็นเว้าง่ายๆมันมันเป็นสมุนไพรก็แม่นพี่น้องเอ้ยแม่นอยู่ว่าอันนี้เว้าแบบแบบบ้านนอกของเฮาเนาะก็คือว่าซี่แหละเพิ่นไปหาเก็บมันเพิ่นสิอุแต่มันกินมันบ่ได้เหม็นคือมันบ่แห้งไดก็หลายคนได้เซาบ่เท่เอ้ย
แม่นๆ อืมมันบ่แม่นว่ามันสิแบบเหม็นอีหลีบ่แม่นแม่น
มันหอม มันเป็นสมุนไพรเด้เห็นว่าแบบนั้นก็แม่นอยู่คนหน้าใกล้ข่อยเราแฮ่งตำแฮ่งหนักกว่าเจ้าเราก็ยังย่างนั่นก็ยังเซา
บ้านเราน่ะมีแต่แนวนี้แหละเนาะ
หากเสียแต่เจ้าย่างน้อยมื้อ
ข้อยน่ะบ่ประมาณมื้อปลายน่ะ
นะย่างน้อยก็ประมาณ
เลยลุกเลย
สองสาม มื้อ
เออเพราะว่ามันบ่ไหวมันร้อนแรง
อืมเจ้าก็ย่างกลางคืนนี่เวลาเจ้าเมื่อแต่เวียกสิเจ้าก็ย่างมันเย็น
อืม
เจ้าเจ้าอยู่เฮือนแม่เจ้าบ่เดี๋ยวนี้คือว่าเมื่ออยู่เฮือนเจ้าแล้ว
ตอนนี้เมือนอนเรือนข้อยเองตอนนี้
โอ้
เพราะว่ารู้สึกว่าไข้แหน่นะ
โอ้ โดยโดยอาเซาไวๆเด้อสาวเทเด้อ <laughs> โดยก็ว่าสิไปเยี่ยมเจ้าอยู่กับ
โอ้ โดยโดยขอบใจหลายเนาะ ให้กำลังใจพี่นะ โดย
มื้อเดียวเนาะจะนอนเฮือนแม่น่ะ
แม่นสองสองสองมื้อ
ข่อย ซองบอกข่อยว่าสิลงไปเยี่ยมเจ้าก็เห็นเจ้าเอาคลิปลงเจ้ามากับบ่าวพามีเอ้าว่าเท่เพิ่นออกได้บ่ข่อยว่า
บ่ คลิปคลิปคลิปเก่าข้อยตอนนั้นน่ะถ่ายถ่ายตอนที่ว่ามื้อมื้อมามื้อรถสิชนนั่นแหละ
อันนะ โอ้อ่ะบัดนี้ก็คอยระมัดระวังเด้อว่าเท่เอ้ยอย่าไปค่ำมามืดหลาย
ก็เลยเอาลง โดย ตอนนี้ก็กำลังสิกลับตอนนี้ฮะเพราะว่าบ่กล้ากลับดึกโดย
มา แม่นอย่ากลับค่ำแบบว่าเฮาออกมาประมาณคือข่อยประมาณสี่โมงเฮาก็เมื่อได้แล้ว
อืม
รถมันหลายเนาะช่วงค่ำบางทีมันก็เป็นบางมื้อลางมื้อก็เก้าโมงออกจากเฮือน
เจ้ามาจักโมงแต่เก่า อืม
บางมื้อก็แล้วแต่สะดวกเพื่อสิเคลียร์ทางลูกแล้ว
ทางบ้าน ลูกทางเต้า
แม่นแบบกินข้าวกินน้ำเพื่อมาเยาะมาแยะ
เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะ
แม่นแล้วก็แล้วจากบ้านลางมื้อก็ออกเก้าโมงลางมื้อก็แปดโมงครึ่งลางมื้อก็สิบแล้วแต่ความสะดวกบ่เท่
โดย
ออกมาฮอดพี่ก็ลางมื้อก็สิบเอ็ดโมง
สิบเอ็ดโมง
แม่นมาแล้วก็ซื้อข้าวซื้อน้ำไปให้สร้างกินแล้วก็เข้าเวียกบัดนี้สี่โมงแลงคันว่ามากับลูกก็ประมาณห้าโมงกลับคันมาคนเดียวก็ออกแต่สี่โมง
<laughs> ต้องอันนั้นเนาะกลับแต่เว็นน่ะมัน
<laughs> แม่นเพราะว่าเฮามาคนเดียวแล้วเฮาก็ย้านนะเมื่อเพื่อเฮาออกแต่พี่คันมากับลูกแล้วฮอดเฮือนเฮาก็หกโมง
อืม
คันมาคนเดียวก็ออกแต่สี่โมงฮอดพุ่นก็ประมาณหกโมงแล้วเฮาค่อยขับเด้ผู้ลูกเขาผัดขับผัดสีไวๆกว่าแม่น้อยนึงก็บ่ไวปานใดมีแต่
โดย แม่น ใครอยู่ยังว่าไปอันนี้
นั่นแหละอาเจ้าก็คอยระมัดระวังเอาเด้อว่าเท่เด้อ
โดย
ฮะคอยเป็นคอยไปนี่แหละเฮ้ย
โดยเจ้าคือกันเดินทางปลอดภัยเนาะ
<laughs> โดยข่อยมื้อนั้นก็เกลือบ่เท่เอ้ย
บ่อยู่ไสเจ้าน่ะ
เอ้าอยู่เซโนแล้วแหละข่อย
เซโน บ่เป็นแนวใดอะน่ะ
แม่น เอ้าแบบนี้เนาะข่อยสิเล่าให้ฟัง
เออๆ
รถรถวีโก้เนาะมันอยู่แบบนั้นเนาะมันจอดไฟเลี้ยวให้เฮาให้เฮาไปเด้มันสิเลี้ยวเข้าทางวัดเซโนนะ
อืม อื ม
บัดนี้ข่อยก็กลายไปบัดนี้กลายไปผู้ที่เฮียงกับรถวิโก้ลาวรถตู้น่ะมาเข้าห้อมกลางนี่บัดนี้
มันแบบเข้ากลางเลย
เข้ากลางแล้วก็บ่เปิดไฟว่าสิไปทางไหนข่อยก็บ่ฮู้ฮู้แต่ว่า
ตัดเลย อืม
บ่ทางหลังข่อยใกล้ๆนี่
บ่แต่แต่บ่ได้อันอันนั้นหรอว่า
บ่ได้ถือข่อยข่อยก็เซ่อเดียวเบิ่งสิแหละเอ้ารถชนกันข่อยเขาจนเอิ้นข่อยทางหน้ามานะแม่ค่ะว่า
แต่แต่เขาน่ะตามกันแล้ว
เขาน่ะตามกันแล้วทางหลังข่อยนี่
เออ
แบบว่าข่อยวิดหน่อยนึง
เจ้าบิดไปแสดงว่าโชคเจ้า
อันนั้นแล้วข่อยว่าบ่ตื่นมาผัดเป็นเจ้านะคนป้า
โดย
ข่อยว่า
<laughs>
<laughs> มือ
ก็คือ คือช่วยแรงพี่น้องเอ้ยตอนนั้นว่าเดือนนั้นนี้ออกมา
อืม อ่ะบ่แม่นซวยดอกเพิ่นเอิ้นโชคดีว่าเท่เอ้ย
โดย โชคดี
<laughs> ดวงกำลังสิเข้า
ทั้งโทรศัพท์โทรศัพท์อิหยังก็
อ๋อ
เหียหายเบิด
แม่นบ่
มาเจอวันนี้แหม
เจ้าได้อันไปสูดรดน้ำอยู่บ่ประเทศ
ก็สูตรมื้อนั้นมื้อ
อ๋อ
วานซืนนี่แหละ
อ๋อๆเฮาก็ไป
แล้วก็มื้อนั้นหั้นมีคนเว้าว่า เขาเว้าว่าข้อยน่ะเอารถไปตำคนอื่น
โอ
อยู่นั้นบัดอยู่แท้ๆมันบ่แม่นเดะ
้ แต่แม่นบ่แม่นเจ้า
เขาผู้นั้นน่ะชื่อชื่อชื่อเซเนาะผู้นั้นน่ะ
โอ้ชื่อเซ่เขาคิดว่าเป็นเจ้า
เขาเพิ่นว่าข้อย แม่นเขาว่าอ่าตำคนค่ายทหารว่ะ
อ๋อ
บัดอยู่มาสองสามมื้อ
มันมาถึกเท่อีหลี
เขามาถึกตัวเองแม่น
โดยอ่ะวิทย์เคราะห์วิทย์เข็นบ่เท่เอ้ย
โดย โดย
อ่ะวิทย์เคราะห์วิทย์เข็นไปเฮาก็ได้
แม่น
ถือว่าคือสิบ่มีอีกแล้วบัดนี้
โดย
เนาะอ่ะจังได้สู้ๆเป็นกำลังใจให้กันนี่แหละ
โดย ใจหลายๆพี่น้องเอ้ยเนาะโดย
โดยโดยอ่ะให้ทางบ่เท่ไปเวียกไปงานเฮาก็ได้
โดยข้อยก็สิกลับเด้อบัดนี้เด้อ
ข่อยโดยข่อยสิแวะเข้าไปหาลุงน้อยก่อน
โดยโดยอ่ะสบายดีซะ
<laughs> โดยโดยสบายดีหลังจากคุยกับบ่าวเท่แล้วเนาะก็เลยสิแวะเข้ามาหาทางเฮือนลุงน้อยซะก่อนเห็นทางแม่บุญทวีว่าโทรถามเมื่อวานนี้ว่าให้ลุงน้อยเด้อทางว่าเอาให้ก็ให้เนาะพี่น้องเอ้ยเฮาก็เลยสิแวะมาทางพี่ก่อนพี่ว่าเครื่องปลูกของฝังเราเฮาเพิ่นก็มอบให้ทางลุงน้อยก็บ่เป็นหยังก็ดีใจนำลุงน้อยเป็นผู้ที่มีโชคผู้หนึ่งผู้ที่เพิ่นมอบให้เขาบ่ต้องการก็บ่เป็นหยังให้ผู้เพิ่นอยากได้เนาะโอ้ดอกไม้งามแท้อันนี้อ้าพี่อ๋อโตคือฮ้อนคืออ้าวแท้บัดนี้
โดย
ฮ้อนเลย
มื้อนี้ฮ้อนมื้อวานนี่เย็นเนาะอืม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 อ่ะสำบายดีเด้อสองเฒ่าโดย <laughs> โอ้เออมา
สบายดี ฮ้อนนั่นนั่น
เออมาทางนี้เย็นอยู่เนาะ
โดย
โอ้ยับเข้ามาใกล้ๆกันดีกว่าอยู่ไกลกันแท้เออเอ
เฮ้อ
อกินข้าวกินน้ำแล้วบ่
อืมคั่วไข่มดแดง
อืม
คั่วไข่มดแดง
ไผไปแย่
ป้าอะไรไปแย่แล้ว
เอออ่ะอ่ะนี่มันใส่ข้อเสือกผ้าก็ได้ใส่ข้อ
อ่ะ
ให้เจ้าแล้วเอาเจ้าก็ได้เอา
เจ้าก็ได้ใส่ไผก็ได้
อืม
เจ้าคอยเว้า
แวะมาแวะมาเล่นมาเยี่ยมเบิ่งเห็นแม่เพิ่นว่าสิเอาทางให้ลุงน้อยว่าซั่น
เดี๋ยว
โดย
เดี๋ยว
ไผเอามาให้
ก็
ก็
หามมาบ่
อัน
หาหมู่แล้วใส่ล้อ
ใส่
เอ
ล้อมา
นี่มาแล้วก็
อ
ตีนมันไปเอามื้อเช้านี้
นะ
เออเอามาเมื่อวานนี่บ่
โดยแรงว่านอ้วนว่า
มา แรงวานนี่
ไปเอาเด้ออันทางอันแม่บุญทวีอยู่เมืองนอก
แม่นเพิ่นโทรบอกเฮาอยู่เมื่อวานนี่แต่เฮาบ่ได้เข้ามาเฮาเลยว่าให้เราไปเอาโลด
แล้วก็ ให้ลุงน้อยว่ะ โดย
อืม
เออ
ถือว่าเป็นบุญของเจ้าเนาะได้มาใช้มันเบิดก็ซื้อน้ำมาใส่
โดย โดย แม่น
บ่หน่วยก็สิไปอยู่เอาตลาดโลกพะแล้วมื้อเช้านี่อยู่ทางไป
อยู่ใช่ทาง
อยู่ทางอันใดไป
อยู่ทางตัวน้อยนะ
ทางล้อนี่แหละทางอยู่เทิงก็มี
ทางดำ
อืมอยู่แล้วสิมาถอกใส่
มาทอกใส่
ทอก
ลาวขายหกสิบพันกีบหนึ่งเจ้าบืนไปพุ่นบ่ไกลหนึ่ง
มันโอ้ยมันหลายแนวเนาะ
<laughs> โอ้เออ
โอ้ยเงินนี่เลย
เงินก็มี
ตามใจ
มี
อยู่แต่ว่ามัน
เออ
มันบ่ละ
บ่หลายอาหารเป็ดแน่
เอออะเอาที่สบายใจเฮาเนาะเพิ่นให้แล้วหามาใส่เอง
ไก่แน่เชอะๆโดย
โดย
เอาเอาล้อไปยู่เอามาถอกใส่
โดย
โดย
อื
เขาไปซื้อให้ก็สาธุน้ำ
ม โดยโดยอะมากับบักอ้ายมื้อนี้โดยสบายด
นั่งนะแม่ลูก สบายดี
ีอ่าบ่เป็นหยังเนาะเดี๋ยวแม่จับเองก็ได้มากับลูกชายก็เลยว่าโอ๊ยแวะไปเยี่ยมลุงน้อยก่อนบ่ได้มีแนวมาฝากมาต้อนดอกลุงเอ้ย
โดย
บ่บ่มีก็อย่า
โอ้ยบ่มีหยังก็อย่านะเจ้ามาก็ดีใจเลยนะ
เจ้าก็ให้หลายเลย
โอ
ดีใจ้เลยแค่เจ้าแหวนะ
อืมจักเทื่อเราอยากแวะอยู่แล้วก็เวียกเรามันมีหลายเราก็ต้องแบบฟ้าวไปทางนั้นแบบว่ามื้อนี้ก็เลยอั่นช่างเพิ่นหยุดก็เลยมี
ดีใจนะ โดย โดย โดย
<laughs> มีโอกาสก็เลยแวะเข้ามาพี้
โดย
<laughs> ว่าไปเยี่ยมเบิ่งทางลุงน้อยก่อนว่าซั้นเห็นแม่ว่าให้ลุงน้อยเพิ่นบอกเราแต่โดนแล้วใดเพิ่นสิให้แต่โดนแล้ว
เยี่ยมแล้ว โดย
อืม
นี่
อ่า
อิหยังอะน่ะ
น่ะป้าจะว่าจะว่า
ก็เฮ็ดได้ค่อยเป็นค่อยไปนี่แหละเฮ็ดจั่งใดเออเราก็บ่จักคำเว้าอยากได้ก็
เออแม่น แม่นแล้วเนาะ
แม่
มันก็ขึ้นอยู่กับบุญวาสนาเราป้ากับ
โดย
โดย
ลุงเอ้ย
แม่
อยู่ที่บุญวาสนาที่ว่าผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นมองเรา
โดย
ว่าที่ว่าผู้อื่นเขาได้น่ะมันก็ขึ้นอยู่กับบุญวาสนาของเขา
โดย
อืม
ลางเทื่อวาสนาเรามีส่ำนี้เราก็สิได้ส่ำนี้
แม่ โดย
แม่นแหละ
แม่นเรื่องนี้น่ะมันเห็นคนอื่นได้แล้วมันก็มันบุญวาสนาของหมู่คือกับเราซื้อเลขนี่แหละหมู่ถูกเราผัดบ่ถูก
โดย แม่นแล้ว
อืม
แม่นแล้ว
บ่ให้คิดหลายมันก็สิ
บ่บ่ได้คิดได้
แบบนี้
โอ้บ่ได้คิด
ซื่อๆจังได๋
อืม
ดอก
เจ้า
คันเรื่องแม่นหยังเรา
อา
ก็อยู่ไป
ก็อยากให้เบิดทุกผู้ทุกคนหั้นมันขึ้นอยู่กับบุญวาสนาของเราเอง
อา เออ
โดย
คือเรานี่คันเรามีโอ้เราก็อยากให้เบิดเราก็เป็นสะพานบุญให้ผู้ใหญ่เพิ่นได้แต่มาถ่าย
โอ้ย
โดย
คันเพิ่นว่าอยากให้ผู้นี้เพิ่นก็ให้
แม่นแหละ แม่นแหละ
โดย
เนาะผู้โอ้โตๆมาๆๆๆผู้
อืมอือ
สาวหล้าคนงามมาแหละว้าหิมามานั่งอยู่เป็นจั่งใดอุ้มปุ้ยข้อยโอ้พี่มานั่งเฮียงลุงน้อยพี่โอ้
เป็นเอาเป็นวินมันมือใช่ไหม
เป็นวินโอ้ยอีตนเด้เนาะปลดออกเสื้อกับหน้าน่ะมันร้อนี
อ๋อ ฮ้อนอีหล
ใส่นั่นก็เอา
จะบอกแน่แดงมันน่ะ
แดง
ว้าวแข่งแดดนั่งดีๆมาแต่ไสแก้เสื้อมันร้อนน่ะ
บ่ได้มัน
บ่ได้เมือบ่บ้านมื้อนี้
มันหยังอะน่ะ
เอ้ย
บักยม
แม่นเขาเป็นวินเราอยากกินส้ม
พุ่นตังตังมีอยู่ตังไม่ใช่ตัง
โอ้บ่แม่นท้องบ่
เบ้าไปท้องมันสิบ่มีเนาะ
<laughs> อาเว้าหยอกสาระเด้อพี่น้องอย่าถืออย่าสากันเนาะ
เขาก็ถ่ายแล้วคลิปเราแต่บ่ทันได้ลงเป็นวินนะ
อืมจะมาแต่ไสอันนี้
บ่อยากจับโทรศัพท์มาแต่เฮือนพู้นแหละ
อืมสู้ๆสาระเอ้ยเฮ็ดจั่งใด
อ๋อเป็นเงิน
บอลี่ก็มาถามว่าสิไปส่งนางน้อยบัดเฮาบัดไปนำบ่ได้สามีก็อยู่มุกพู้
เออ ไปบ่ได้ก็บ่ไปซะล่ะเอ้ย เอ็นดูเขาเอ็นเรา
ก็
เออ
ขาดใดเนาะ
แม่นแล้ว
ก็บ่ล้มเหลวคือบ่ได้ไปอีกมื้อนี้ก็นะว่า
อือ แม่นบ่
แม่นบ่รีบไปผู้เดียวแล้วเนาะ
อืม อ้อ ๆ ๆ
ก็แม่นอยู่ถ้ามีหมู่ไปเราไปอยู่เฮาเฮ็ดแบบนี้มีคนกินนำเฮาอยู่วะ
ข้อยเห็นบ่าวลีเลาพาเมียบ่าวยาวไปคลอดลูกบ่
แม่น
เมียบ่าวยาวคลอดลูก
ก็พอดีถึกช่วงอัน
อืม
อ๋อ
นี้บ่เมียบ่ยาวคลอดลูกนำ
โดย
ไปกินนำเฮาได้บ่นี่
โอ๊ย น้ำลายแตกเดะสะล่ะเอ้ยข้อยว่าถ่ายคลิปแล้วก่อนข้อยสิกินตอนนี้
กินบ่ละ กินนะ
เอาจานหาจานมาใส่กัน
ข้อยยังกินบ่ได้ เอาจารย์มาให้เลาแหน่ป้า อืม
ขลนขลน
เนาะสะล่ะเนาะ คือข้อยเว้าเนาะ แม่นหยังก็ขึ้นอยู่กับบุญวาสนาเนาะ
โดย
ทางลุงน้อยว่าดินเพิ่นน้อยเป็นของตัวเองก็ยังไคอยากได้ดินเด้ล่ะวะ ข้อยว่า โอ้ย เรื่องนี้มันก็ขึ้นอยู่กับบุญวาสนาเราเนาะสะล่ะเนาะ
แม่น คือดีแล้วอยู่
ขนาดเฮ็ดให้แล้วยังบ่อยู่คือน้องน้อยนี่ก็ได้เนาะ
อันน่ะ เอาตัวนี้บ่
เออ คือสิแหล้วนี่ มันค่อยเป็นค่อยไปดอกลุงเอ้ยเนาะ บ่ต้องคิดหยังหลาย
เออบ่ว่าหยัง
อ่ะนั่งลงป้าเอ้ย อืม ค่อยเป็นค่อยไป เฮ็ดจั่งใด
มาแม่กินนี่บ่าวกินส้มนี่
กินบ่ล่ะ บ่กินแล้ว
มาเด้อล่ะเด้อกินส้ม
อืมกิน กินโลด
มาปะ
อืม
โอ้
กินแล้ว
ทางสละเพิ่น
ยป้าจะกินแล้ว
กิน กินหมักยม
เลาเป็นวินเลาอยากกินส้มเลา
ซื้อบ่นี่
เฮาบ่บ่
เว้าหยอกเลา
ซื้อเอาบ่
กิน
ขอเอา
อืมอืมอ่ะ
<laughs> คือว่าซื้อ
ซื้อเอาแล้ว
กิน
เออหมักยมนี่อยากปลูกอยู่ข้อยก็
มื้อนี้แวะมาเยี่ยมเพิ่น เห็นว่าแม่เพิ่นว่าลุงน้อยให้ลุงน้อยเอาไปโลด เราว่า วานนี้เราผัดบ่มีโอกาสมา
แม่น
มื้อนี้มีโอกาสก็เลยแวะมาหา
ก็เพิ่นนี่แหละบอกเพิ่นผู้นี่แหละเป็นผู้ทาน
อืม อืมนั่นแหละ เลยว่าบอกโลดนะ
ใช่ ศาลานี่แหละ
บ่หันตั้งไว้จังนั้นน่ะสมมุติว่านางน้อยบ่อยู่ก็
อืม แม่
เขาก็เออ
แม่แม่บุญทวีบอกข้อยตั้งแต่ อั่น
บ่เฮาได้ยินแต่เว้าอยู่
แม่น ตั้งแต่น้ำทันได้เบิด เพิ่นบอกมื้อที่ว่าน้องว่าบ่อยากสิเมืออยู่นำเจ้าเนาะ
แม่น
เพิ่นเลยบอกว่าให้ลุงน้อยไปเอาโลดเลาว่าน้ำมาใช้ บัดนี้น้องเพิ่นบ่อยู่ก็เลยว่าหยุดไว้หั้นก่อน น้องสิอยู่นะ
แบบว่า
บัดนี้ฟังมาน้อง
โดย
มันแบบแม่นเป้าปิ้นไปปิ้นมาเนาะ
บ่อยู่ อืม อันนี้เพิ่นบอกเราแต่โดน แต่ว่าน้องเพิ่น
แนวนั้นแหละพอดีที่เจ้าเจ็บหัวได้
อืม นั่นแหละ
มาอยู่นำไผก็แบบนั้นมื้อเดียวเนาะนี้
เด้ บ่ได้โทษน้องมันดอกโทษเฮาเองนี่แหละที่ปล่อยวางบ่ได้
อันนี้แหละเพิ่นยังว่าขึ้นอยู่กับบุญวาสนา ทั้งที่น้องเพิ่นนี่ก็ผู้ใหญ่เพิ่นยื่นมือเข้ามาช่วยน้อง
แม่
เพิ่น เพิ่นขาดโอกาสเดะนี่ ทั้งที่ผู้ใหญ่เพิ่นยื่นโอกาสมาให้
แม่น โดย
น้องเพิ่นแบบปฏิเสธเดะ
แม่น
ถ้าปฏิเสธแล้วเพิ่นเฮ็ดให้ก็ยังบ่พากันอยู่แม่นบ่ล่ะ
นะ
แม่น
เพิ่นเฮ็ดให้แล้วพ่อก็บ่มาอยู่ มันก็ถือว่าปฏิเสธจากความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ใจบุญ
ปฏิเสธ แม่นก็
เพิ่นก็เลยแบบ เพิ่นก็เบิดในโตของเจ้าเนาะซะล่ะ
แม่นแล้ว
มันก็สิบ่มีการช่วยเหลือเกิดขึ้นอีกคันแบบนี้
โดย
มันบ่แม่นหยังดอกแบบมันวุ่นวายโพดหั้นนะพอพอเราก็จักหน่อยแนวหนึ่งจักหน่อยแนวหนึ่งเราก็บ่ได้โทษเลาดอกแต่ว่าเราคือว่าแนวหนึ่งก็คือห่วงลูกคือว่าแนวหนึ่งก็คือแบบอันนั้นหั้นเนาะว่าเฮ็ดลิ้นเฮ็ดหัวหลายกว่าคือเล่นเรือนน้อย
แม่น แม่น แบบ ห่วงห่วงอยู่หากอยากโยนให้
แม่น
หมู่ว่าซั้นซะ
บ่โยนให้ผู้อื่นนะ
แม่นโยนให้
ห่วงอยู่แต่โยนให้ผู้อื่น
บัดลูกไปแล้วว่าสิมาอยู่เรือน มาอยู่เฮ็ดหยังลูกบ่อยู่ล่ะ
อืม
เนาะ
หมดคำสิเว้าแล้ว
บัดตอนลูกอยู่คือบ่มาอยู่นำลูก
คัน
เจ้าว่าบ่ซะ
ให้อยู่นำหมู่
แม่คืออยากจามเนาะไปกินเข้าไปเนาะ
สาเด้อมาเด้อกินส้มมักยมมาเด้อแจ่วป้าเราเอามาจักจางได้บาดนี้อืม
สว่างแน่น้อยหนึ่ง
พากันเข้ามาเดี๋ยวนี้บ่เจ้าน่ะ
แต่เช้าผมพาลูกไปซื้อเครื่อง
อืม
มีผู้ใหญ่มีพี่เพิ่นฝากเงินมาให้ลูกสาว
อืม
เพิ่นสองคนแหละ
โอ้
ให้ซื้อเกิบจะได้เกิบคือนางน้อย
อืม
กับไอ้เสื้อชุดใหม่หั้นนะ
อืมอืมอืม
ชุดเพียงตัวหนึ่งสองชุดหนึ่งสองแสนห้า
โอ้มันยังกระแพงซะ
อืม
ป้าเฮายังตกใจเลย
หลายซุมื้อ
ก็แพงแล้วคุมื้อนี้
มันยังกระแพงเนาะ
จับมาตอนน้อยๆนี่ก็สองแสนปลายโอ้ย
โดย
แพงแพงหมด
ให้ได้แต่ฟ้าใส่ใส่บ่ยากเจ็ดสิบห้าพันสุดเพิ่น
อืม
อืม
กับเกือบเราพาไปเล่นไอ้เครื่องเล่น
เจ็ดสิบห้าก็ถืออยู่ร้อยกว่าบาทเนาะ
แล้วเมื่อซื้อเครื่องเมื่อไปสี่แสนสี่แสนปลายกับไอ้ลิงเครื่องเล่นเนี่ยพอดีสี่แสนเจ็ด
อื ม โดยอิหยังกระแพง
แม่นแล้วก็มาก็ซื้อพิซซ่าอีหยังเพิ่นอยากกินพิซซ่าเด้พวกเพิ่นลมกันเมื่อคืนจนดึก
อื ม อืม
ว่าอยากเพิ่นป้าเพิ่นถามว่าอยากกินหยังเพิ่นว่าอยากกินพิซซ่าเพิ่นว่าได้พิซซ่าหน้ากุ้งหน้ากุ้งนี่ใช่มี
อืม <laughs> โดย
ก็พาไปซื้อก็หมดไปพันปลายได้
อ่ะ กินได้สละเอ้ยให้มันซื่นนะ
หมดไปพันปลาย
กินมังยม
อืมไปได้จำเจียวป้าเราเห็นอืมอ่า
เส้นบ่เทเมื่อว่าเมื่อกี้
เมื่อแล้วสวนกันกับข่อยอยู่
พามาอยู่ไปแถว
จักแล้วบ่จัก
กินแล้วแค่เนาะ
บ่แค้นบ่อืม
กินน้ำบ่ เอา
อย่าแล้ว
<laughs>
น้ำให้แน่จ้ะลูก
น่าจะอยู่ทางแคบ
อย่าแล้วบ่
อืมอืม
บอกนะ
บ่บ่ลุกบ่ลุกให้ไปเอาเองน้ำเฮาก็มี
ก็
บ่อยู่ทางนี้ก็น้ำนะจะอยู่ทางนั้น
<laughs> โดย อ่ะตอนนี้ก็ดีใจลุงน้อยเพิ่นได้ถังไว้ใส่แล้วบัดนี้
โดย
อืมนะค่อยเป็นค่อยไปแหละลุงเอ้ยกินได้เจ้าไอ้นี่เป็นกระเพาะไอ้ได้หาเป็นได้เจ้านะอยู่ดีมีแฮงอยู่บ่
ดีแล้วได้เดียว
โอ
เช่าเลย้
เออดีแหละฉันเซา
อืม
ท้องใสได้ซะ
ท้องใส่นะเจ้าเหรอ
โอ้เจ้าจะไปกินได้สมังยมนี่
อืม
คอยกินอันน่ะ
หืม
ต้มใบชักอ่ะเออเช้า
อืมใบซัก
เออนัก
นี่นี่นี่
ต้มแล้วก็จะบอกว่ากล้วยกับหากกล้วยนี่
อืม
ต้มกินแล้วบ่ถูก
บ่เช้า
อืม
ไปทางใหม่
ไม่ ใบชัก
เออแน่กินโลดตัวใดมันเซา
ใบชักใบชักกับหวานจอดต้ม
มันสิเฮ็ดให้เจ้าดีขึ้นเนาะเราเห็นเจ้ายามใดก็มีแต่เป็นกับเป็นหั้นนะคือว่าบ่อันนั้นจักเทื่อ
แม่น
ข้อยก็หากินทั่วที่ก็บ่เซาก็ไปเอาใบชักมาย่างไปหลักแปด
อืม อืมๆไผไผบอกแหวเอาไปซักมาต้ม
เก็บมา ไผบ่บอกแล้ว
ไว้ต้มเอง
บอกเองนี่
ลองกินเอง <laughs> เออหากบ่ได้เจ็บบาดน้ำท้องน้ำไส้เออ
เคยกิน ลองกินเอง
กิน
นี่เจ้ากินประจำโลดบาดนี้
บ่กินแล้วเด้ กินแล้วก็อยากจาม
เจ้าจะพาไปกินมันมักส้มมักแซวสิมันสิพิษกระเพาะเจ้าอันตรายมันเป็นมาอีกมันเอาคืนยากได
เด้อนะ เด้อให้สลาพามาให้กินเพิ่นว่า
อืม
บ่ได้ว่าได้ไผสิติ
บ่ได้เด้
บ่เคยเว้านะ
ได้ข้อยอยาก
อืม
ติเจ้าอิหยัง
อืมอยากเจ้าก็กินพอไหวอยากแล้วก็พอบ่ให้กินหลาย
ของอยาก
อืม
ทางที่อยากกินดีกว่า
ว่ากินบ่ได้หลายนะกินสองสามหน่วยนะ
อ่าทางสลากอะ
บ่หลายดอก
กินเยอะๆเลยสิสมอง
เมื่อยอยู่ว่าสละเจ้าก็ได้
หึ
เมื่อยบ่
ขึ้นถ้าเราได้หมุนติ้วติ้วติ้วอยู่ เฮาเจ็บหัวข้างเดียวค่ะ
เจ้าอยู่ว่าเมื่อวานนี่ข่อยงวกไปทางใดก็บ่ได้เกเรอยู่หม้องเดียวข่อยคัดก้านคอนี่
เออ
โอ้ ขี่รถลายก็คัดแล้ว
ข่อยกินยาเช้านี้ลงไปแล้วข่อยไข้แน่บัดนี้ เจ๊เมื่อวานนี่เดียวไปใช้ก็บ่ได้ชึ่งอยู่สิ
เมื่อนั้นอยากสิเลียวแบบนี้ยังเลี้ยวไป <laughs> ทรมานเถอะเด้
นั่นแล้วนั่นแล้วข่อยนะเมื่อวานนี่ เอ้ย
ประมาณวันนี้ครั้งนี้
อืม
เจ็บหัวข้างเดียวนี่ทรมานแท้
เจ้าสิเข้าไปไสบัดนี้เข้าไปหาน้องน้อยบ่ ตกลงเพิ่นสิกลับมื้อใดบัดนี้
เพิ่นหาเก็บเครื่องมาแล้ว
อืม
แต่ทางรถนั้น มื้อนี้นัดกันแต่ว่า
อ้อๆๆๆ
พามีเพิ่นไปเวียกตั้งเฮาไปเป็นวิน
อ๋อ อ๋อ
เป็นตั้งแต่เมื่อคืนนี่บ่คิดหนักอะที่แบบ
โดยโดย
เฮาแบบคิดว่าเฮาสินั่งรถได้บ่นะเพราะว่าเฮาย้านแท้ๆกับรถเนี่ย
อื ม
รถใหญ่ฮะ
มันแดด
บ่ได้เว้าอันให้ดามออกดราม่าดอกเฮาเมารถอีหลีเฮาอะ
โดย อืม
บ่ได้ถูกแท้ๆกับอันอายรถฮะ ว่าเฮายอมนั่งสมมุติว่านั่งหลังก็นั่งนั่งหลับได้หลับตาไปตามทางโลดเด้ บ่แน่มึงนั่นบ่นี่มันเป็นวิน
อืม เอาบัดสมมุติเจ้ามีเงินเจ้าซื้อรถใหญ่เด้ไผสิมาขับให้บัดนี้
ว้ายบ่ฮู้อะนะเฮาว่าวาสนาบ่สมดอกนะ
เออในอนาคตข้างหน้าเนาะมันบ่แน่นอน
อันนี้แหละนะเขาว่าหน้าบ่สมผัวรวยเด้
โอ้
คันเอาก็เอารถจักรเลย <laughs> บ่อีหลีเฮาเมารถ
อา ข้อยก็เมาคือกันซะล่ะเอ้ยเมา
พอเปิดประตูเข้าไปแล้วมันมันบ่ถูกกับแอร์มันฮะ
อืมอือๆๆ
นั่งก็นั่งหลังขนาดเราไปไทยก็คือเฮา
ข้อยนั้น
กินยาต้านทางนี่ไปฮอดพู้หลับสุดทางเลยบางทีก็กายหนทางเลย
อ๋อเออๆๆ เออ
มันจั่งไปได้ค่ะ
อาๆโดย อ่ะข้อยก็มาแวะมามื้อนี้ก็แวะมาอั่นเยี่ยมเบิ่งลุงน้อยว่าเพิ่นเอาถังมาแล้วบ่ซั้นดอก
แม่นเฮาก็สิอัปเดตให้แม่เพิ่นเบิ่งแต่ว่า
เออ ก็เลยดีใจนำเพิ่นอยู่ อือ
เฮาบ่กล้าเอาลง
อื มมันเป็นหยัง
<laughs> เอ้า ย้านเพิ่นบ่ให้เอาลงหั้นนะย้าน
อ้าวมันสิเป็นหยัง
เอ้าเฮายังบ่ทันบอกเพิ่นว่าเฮาสิเอาลงเนาะเฮาก็ตอนเอาให้ก็ยังบ่ได้เอาให้ในคลิปอะนะ <laughs> เฮาถ่ายไว้แล้วแต่เฮายังบ่ได้เอาลง
เอ่อ อ๋อ อ้าวเรามาบ่ทันตอนเพิ่นหามเนาะ อืม
บอกเฮาแบบเพิ่นวุ่นเฮาค่ะ
อืม
เนาะมันสิค่ำแล้วเนาะเฮาก็เลยให้
เอาล้อเสียล้อมา
โดย
ให้ลุงน้อยไปเอา
อืมแม่น
ใครว่าป้าไว้จักหน่อยไปลิ้นจะมันแตกมันหยัง
อย่ามันแตกมันเพเด้ซื้อเป็นล้านพู้นเนาะ
แม่น เลยว่าลุงน้อยไปเอาซะว่ะ
อืมๆ
เป่งน้ำให้แม่เฒ่ากำ
อืม
ที่ต้นเรา น้ำที่เหลือเป่งไว้ให้เรา
อืมตอนนั้นก็บอกให้เราใช้นำอยู่แต่บ่รู้ว่าเราใช้หรือบ่ใช้เราก็บ่เห็นเนาะ
เราก็ใช้อยู่
อื
มื้อเช้านี้ก็มีผู้ใหญ่ทางเฮาอ้ายทางเฮาฝากเงินมา
ม
ให้เราซื้อข้าวให้เราสิบโลกับ
เออ
ซื้อไข่ไต้หนึ่งแล้วก็ให้ห้าสิบพัน
โอ้ โดยๆ
ให้เรา เอาไปมอบให้เรา
อืมเบิ่งไปเลาะเบิ่งก่อนเด้อ เดี๋ยวย่างไปเลาะเบิ่งก่อนจักหน่อย ซั้นก็
น้ำ
ฮะ
ทางยังว่างอยู่เด้อเลาะกะ
บ่เออ
อืม
ทางยังบ่ได้ใส่หยัง
เจ้าก็ตักมาใส่ให้เลาแหน่ <laughs> แล้วสิไปโย่ตลาดโลกพู้นใดมื้ออื่น <laughs> เอออ่ะเดี๋ยวสิย่างไปเลาะเบิ่งก่อน
โดย
ไปเลาะเบิ่งทางนั้นบัดนี้เนาะป้าเนาะดีใจบ่ได้ถังน้ำมาไว้
โดย ดีใจแหละ
อ๋อ
ดีใจหลายได้ถังน้ำมาใส่น้ำนะ
โดยบัดฝนตกฝนรินเนาะ
ตัวนี้ก็บ่ได้
ฝนตกฝนรินมันจึงสบาย
แม่นเฮ็ดหางรินลงไปไว้กินน้ำใช้น้ำซอยเนาะ
โดย
ทางแม่บุญทวีเพิ่นมอบให้แล้วก็ก็ดีใจนำเฮาก็ได้เอามาใช้มาซอยต่ออีกเนาะ
ใจแหละ โดย
โดยอ่ะเดี๋ยวเฮาสิไปเลาะเบิ่งพู้นเด้ออืม
โดย โดย
อ่าเว้าขอบคุญ
<laughs> ขอบุญขอบคุณเด้อแม่บุญทวีเอ้ยที่เอาทางให้
ออกมาได้ไหม
พวกขน้อยนี่
โดย
ดีใจหลาย ภูมิใจหลาย
เออบอลลี่สิมาเลย
โดย
น้องน้อยแม่
ให้แม่บุญทวีอยู่ดีมีแฮงเด้อสุขภาพแข็งแรง
มันทำให้
ให้ร่ำให้รวยมีเงินหลายๆ
โดย
ให้อายุมั่นขวัญยืนเด้อแม่บุญทวีเอ้ย
โดย โดย
อ้าวหมดเท่านี้เลยว่าเว้า
โดยเอาเบิดก็เบิดแล้วเฮ็ดจั่งใดซั้นมันเบิดแล้ว
ให้ลุงน้อยเว้าหน่อยเว้าเจ้าค่ะ
<laughs> โดยเอาลุงน้อยสิเว้าบ่โดย
อ้าวขอบุญขอบคุณเด้อแม่บุญทวีอยู่เมืองนอกสหรัฐลุงน้อยก็ดีใจหลายได้อันทางน้ำเพิ่นเอามาให้ใช้ขอให้แม่อายุมั่นยืนขอให้ร่ำให้รวยความเจ็บอย่าสิได้ความไข้อย่าสุมีเด้อแม่เด้ออายุมั่นยืนร่ำรวยร่ำรวย
โดยสาธุเนาะอ่ะซั้นเดี๋ยวเราสิเลาะไปทางขั้นบุดินั่นเด้อเดี๋ยวเราสิกลับไปเลยได้บัดนี้เด้ออ่ะสำบายดีเด้อ
โดยโดย เออ
สบายด
โดยี อ่ะสิเลาะมาอันทางพี่ก่อนป้าเด้อเฮ้เครื่องปลูกของฟังเรานี่เด้ถังน้ำเพิ่นอ่ะมันคือแตกอันนี้มันถูกยังอันนี้
ย่อเช่าให้มันตั้มเช่า
โอ้โอ้นี่เด้ลุงเพิ่นเอามาแล้วเนาะอ่ามันไปตรงหางลิ้นใส่โอ้กกมักแข้งมักเขือแล้วอืมมาแล้วได้แล้วบัดนี้นี่กกมักพริกมักเขือแล้วงามเนาะอืมโหบอนเพิ่นเฮ็ดบอนถังน้ำลงเออเป็นดอกแล้วบ่มะเขือนี่ลุงนี่
ใกล้แล้วใกล้สิเป็นดอกแล้ว
อืมเด็กกกอย่านางก็เฮ็ดข้างไว้วะ <laughs> เอ
เออไว้เลยเฮ็ดข้างไปเลย
อพี่เฮ้ยไปอี
เอาอีตูนลงมาปลูกไหม
อ๋อบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังอันนี้ผักอีตู้หยังอันนี้
อีตูยังไง
ผักอีตู้เพิ่นกินกับข้าวปุ้นทางไทยเห็นบ่เออผักอีตู้ขาวเบิ่งดมเบิ่งกะ
อีตูเขาใส่แกง
อืมโอ้ยใส่แกงเห็ดเด้เนาะ
เออใส่แกงเห็ดอันนั้น
เห็ดปวกเด้
อันนี้กินกับข้าวปุ้นตัวนั้น
อืมโหระพา
อืม
อ่าๆโดย
เอาเองสิลกให้
อันอันจิ้มเอาได้ปะอันลกแล้วหาอันขี้ดินมันออก
เออ
เฮาเฮ็ดเอาเสียมจิ้มดันเอาได้ใส่ถุงยางเอาได้ อืม
ดอกไม้
ให้เจ้าจิ้มไว้ให้เฮาจักสองสามกกฮะ จนลกแล้วหากมันร้อนบัดนี้เฮาเอาเสียมจิ้มได้ใส่ถุงยางโลด
แม่นละ
อ่าหาจักซั่นเฮาสิกลับแล้วเด้อบัดนี้ลุงเด้อ
โดยโดยโดย
อ่าดีใจนำได้ถังน้ำถังในแล้วก็ได้รักษาไว้เพิ่นให้เฮาล่ะ ราคาเป็นล้านพู้นได้มูลค่าบ่แม่นสิถูกๆเนาะโดยอ่ะกลับก่อนเด้อลุงเด้อโดยโดยสำบายดีเด้อ ไปพี่ อ่ะสำหรับคลิปนี้เฮาก็สิขอตัวก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ ขอตัวอำลาพระจากก่อนพ้อกันในคลิปหน้าเด้อขอบบุญขอบคุณไป ทางผู้ใหญ่ใจดี เอฟ ซี ทุกคนที่เบิ่งคลิปและบ่ข้ามโฆษณาขอบบุญขอบคุณไปผู้ใหญ่ใจดีที่ไว้วางใจให้เป็นสะพานบุญให้เนาะขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อ สำหรับคลิปนี้สบุญก็สิขอตัวอำลาพระจากไปก่อนพ้อกันในคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสำบายดี